หลังมาเตะมุมครั้งที่3ซ้อนแล้วครับ
ครับ
ทางซ้ายเป็นรังสฤษดิ์มั่งครับที่จะเปิด อีซังโฮกับชนลทิศ มี ออกไม้ออกมือกันครับโอ้โห ผู้ตัดสินต้องเรียกต้องแยกออกมาแล้วครับแยกคู่กรณีออกมา ไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเหลืองครับเหลือง ฝั่งละใบ
อ้าวไอเดสันอีก มายั่วลีซังโฮต่อ
โอ้
อ้าวมีโคกโอ้
โห ดีสังโฮ
เอาทำไมลีซังโฮไปหลุดอย่างนั้นล่ะครับ
โอ้โหครับดีเพื่อนห้ามไว้ได้โอ้โห
โอ้โห
ดีที่เพื่อนห้ามทันอู้ดีสังโฮ
โอ้โหลีซังโฮ
อนาคตของตัวเอง
โอ้โหไปทำทิ้งไว้อย่างนั้นครับไปทิ้งโอ้โหไปทิ้งบนผืนหญ้าเลยครับ
โอ้ตายแล้วครับ โอ้โห
โอ้ลีซังโฮ
อนาคตของเขา
โอ้โหเนี่ยครับรู้สึกเฉลิมแสงต้องรีบวิ่งมาเลยครับแล้วภาพจังหวะจับอยู่พอดีด้วยครับแล้วเขาไปโขกใส่แอนเดอร์สันนะฮะ โอ้ คือโดนยั่วและสมาธิแตกก่อนครับลีซังโฮโอ้โห
คือ ในสนามเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่กับผู้ตัดสินตรงนั้นโอ้โห
ใช่ครับ แล้วไปง้างหมัดง้างไม้ง้างมือใส่ผู้ตัดสินอย่างนั้นเนี่ย
คือยังดีที่เพื่อนห้ามทันนะครับ
ครับ ถ้าตัวปรีมาล็อกไม่ถึงนี่โอ้โหไม่รู้จะไปถึงยังไงครับ
โอ้โห อนาคตของเขาเองเลยนะครับโอ้โห้
โอ
อีซังโฮ เนี่ยยังไม่หลุดยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุดหลุดเลยครับ
ครับ
ยังไม่สามารถฟื้นสติกลับมาได้ครับอีซังโฮ
ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ก่อนครับเพราะคืออย่างนั้นผู้ตัดสินเห็นชัดเจนอยู่แล้วครับ
ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
เฉาของอานนท์นานอกในเกมที่เชียงรายเอาชนะสุพรรณบุรีนะคะและเขาไปถมน้ำลายใส่ชาริล ชัปปุยค่ะล่าสุดคณะกรรมการอนุกรรมการมารยาทและวินัยข้อประท้วงของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกนะคะมีมติสั่งลงโทษเรียบร้อยแล้วค่ะ คณะอนุกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกนะคะได้พิจารณาลงโทษกรณีที่อานนท์นานอกนักเตะของเชียงรายไปถมน้ำลายใส่ชาริล ชัปปุยนักเตะสุพรรณบุรีที่ประชุมจึงมีมติสั่งลงโทษปรับ 34,000 บาทนะคะและลงโทษแบน1นัดโดยการลงโทษแบนไม่ได้มีในระเบียบของโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกค่ะแต่ว่าเนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมคณะอนุกรรมการจึงสามารถใช้อำนาจการลงโทษที่นอกเหนือจากระเบียบได้และได้สั่งเพิ่มการลงโทษแบน1นัดค่ะแต่ว่าเชียงรายก็มีสิทธิอุทธรณ์โทษของอานนท์ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะซึ่งโทษแบนของอานนท์ยังไม่ส่งผลในเกมที่เจอกับบุรีรัมย์อยู่ตอนนี้นะคะซึ่งอาจจะไปโดนลงโทษในเกมสุดสัปดาห์นี้แทนค่ะ
เลียดโอ้โห ยิงเบาครับกิวแบร์ครับปักหลักเตะทิ้งออกไป
รับด้วยคนแล้วนะครับ โอ้ประตูก็ขึ้นครับ
แล้วเปิดมาตรงกลางได้มงเอ้าบอลตกอยู่ยิงลงนี้กระดอนไปกระดอนมาไม่เข้าครับโอ้โหบอลหยุดอยู่หน้าประตูครับแล้วปินต่อกอดเอาไว้
โอ้โห นี่ เข้าไม่ถึงครับบอลกระดอนมากระดอนมาสุดท้ายไม่เป็นใจกับทางฝั่ง Air Force แล้วก็ โอ้จบ 90 นาทีครับวันนี้บุกมาเก็บ 3 แต้มถึงถิ่นทูปัตตานีของ Air Force Central FC เลยครับโอ้โหนี่ดูครับจังหวะสุดท้ายโอ้โหนี่โดนแขนแฮนด์บอลด้วยนะครับจังหวะ
ผู้ตัดสินที่ 4 อาจจะมาแจ้งบางเรื่องให้กับผู้ตัดสินนะครับ เรียกอีวานบอสโควิชมา
แล้วก็กัปตัน
และไกเกตด้วย อ๋ออีวานบอสโควิชโดนเหลืองไป
อาจจะพยายามจะเรียกมาบอกว่าเขาจะแจกใบเหลืองอีวานบอสโควิชจากจังหวะไหนนะครับ
ครับ อายไม่ได้ทำอะไร
นี่อ่านปากเขาเหรอครับ
<laughs> อ้าวอ๋อ
เอ้า
นี่มาเจออิวามาสะโอ้โหเพิ่งจะเหลืองมาแมปครับโอ้โหบอสโควิชโอ้ย แล้ว อิวามาสะนี่ก็เก๋าเลยนะครับ
ครับ
มาจังหวะคือเกมมันยังไม่ได้จะเริ่มเจ้าตัวอาจจะค้างตรงนี้นะเฉลิมพงศ์จะต้องมา ห้ามมาดูว่าผู้ช่วยยกธงนะครับ
ครับ
ผู้ช่วยเห็นแล้วยกธงสัญญาณ คือจังหวะตรงนู้นยังไม่เริ่มนะครับแต่พอ
ครับ
หลังจากที่เพื่อนดึงออกมาเจ้าตัวจังค้างๆเห็นอิวาสะวิ่งจะขยับจะเล่นหรือยังไงเนี่ยครับ พอมุมกล้องก็เราเห็นแค่ตรงที่แวบๆมาว่าเขาไปขวางทางวิ่งของอิวามาสะ เจ้าตัวก็น่าจะก้มหน้าภาวนาแล้วครับว่าจะให้อย่าให้โดนเพิ่ม
ครับ
นี่ครับชิบูต้าก็มาดึงแล้วเจ้าตัว อาจแวบปุ๊บ นั่น <laughs> แล้วเจอเก๋ายองอย่างอิวามาสะด้วย
แล้วเก๋าทั้งคู่ด้วย
ครับ ก็อยู่ที่คนนี้แหละครับ
ว่ายังไงครับ
น่าใช้ไม้นวมก่อนหรือไม่ <laughs> โอ้เรียกมาหา โอ้ยถ้าควัก
ควักไหมอุ้ย อาจจะยัง
จะควักหรือ
เรียกไกลเกียรติมา
เรียกแค่เกมมาก่อน
ฮะ
โอ้ควัก ครับ
ควัก อีวามาสะ
<laughs> ถ้าทั้งคู่
แต่ถ้าทั้งคู่เนี่ยบอสโควิชไปด้วยนะครับ
นะ ครับอิวาสะไม่ไปนะไปครับไปถอดเสื้อใส่เลยครับเนี่ยครับ
โอ้โห
คือทั้งคู่ก็อิวาสะ ก็โดนเหลืองไปด้วยแต่บอสโควิด ทีมเสียหายมากกว่าครับ
ครับใช่ครับ โอ้โห
เขาอาจจะไปถามผู้ตัดสินที่สี่แน่ถ้าแบบนี้เพราะว่าเหลืองเขาเนี่ยจากที่ผู้ตัดสินไปคุยกับผู้ตัดสินที่สี่ที่
ครับ
skinhead นะครับ เหลืองแรกของเขาอ่ะที่เขาโดนนะครับไปชี้อ้าวไม่ใช่นะที่นี่
อืมใช่ แต่เดี๋ยวจะ